โอเคนะครับ มาดูข้อ เจ็ด กันต่อนะฮะ สนามแม่เหล็กนะครับ มีความหนาแน่นฟลักซ์ B นะครับ พุ่งสม่ำเสมอนะครับ พุ่งผ่านพื้นที่ A ทำมุมเซตากับแนวกับระนาบของพื้นที่นะครับ ฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่ A นี่เป็นเท่าไหร่เห็นไหมคือถ้าสมมุติเราเกิดไปจำ บี เอ sin theta บี เอ cos theta อะไรมา มันก็มึนไปหมดใช่ไหมครับ จากที่เราเข้าใจนะครับ ฟลักซ์ก็คืออะไรครับ B ที่ตั้งฉากกับ A ใช่ไหม ซึ่งภาพนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าสนามแม่เหล็กอันนี้นะครับ พุ่งผ่านพื้นที่ A ทำมุมเซตากับระนาบของพื้นที่ อ่ะ สมมุติว่ามันทำมุมแบบนี้ถามครับ เซตาอยู่ตรงไหนครับ อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างล่างเนอะใช่ไหมก็โจทย์บอกอยู่นะครับว่าทำมุมเซตานะครับกับระนาบของพื้นที่ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองนะครับ เราจะทำไงให้มันตั้งฉากครับ เราก็แตก B แค่นั้นเองนะฮะ แตก B ให้มันเป็นตัวตั้งฉากใช่ไหมครับ ซึ่งตัวตั้งฉากก็เป็นไงครับ ก็คือ B อะไรครับ B sin เซตานั่นเองใช่ไหมแล้วก็คูณกับ A ตรงนี้ก็สามารถทราบ flux ตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือ บี เอ sin เซตานั่นเองนะครับ ตอบข้อ สอง โอเคนะครับ อันนี้สั้นนิดนึง โอเค ไม่เป็นไรดูข้อ แปด ต่อเลยแล้วกันนะครับ ขดลวดตัวนำนะครับ พื้นที่หน้าตัก สิบ ตารางเซนติเมตรนะครับ วางอยู่บนสนามแม่เหล็กขนาดเสมอ สิบ เทสลาเลยนะฮะ จงหาฟลักซ์แม่เหล็กนะครับที่ที่ผ่านขดลวดเมื่อระนาบของมุม ศูนย์ องศากับสนามแม่เหล็ก ศูนย์องศากับสนามแม่เหล็กหมายความว่าไงฮะ สนามแม่เหล็กที่สนามแม่เหล็กที่เมื่อระนาบของมุมศูนย์องศากับสนามแม่เหล็กก็แปลว่าอะไรครับสมมติว่ามีพื้นที่แบบนี้นะครับศูนย์องศากับระนาบนะครับ เป็นไงฮะ เท่าไหร่ครับศูนย์นะครับ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นมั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 นไม่ใช่เวกเตอร์สนามแม่เหล็กที่ตั้งฉากพื้นที่นี้ใช่ไหมครับ ก็จะไม่มีฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่นี้นั่นเอง ทันไหมฮะ แค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับงั้นถ้าสังเกตผมจะให้พื้นที่คนนี้น้อยมาก เพราะจริงๆมันก็คือจะตรงใจตอบก็คือศูนย์ <laughs> นะครับ เพราะมันขนานกันนั่นเองนะครับ สนามแม่เหล็กก็มีระนาบที่ขนานกับพื้นที่ก็จะไม่มีฟลักซ์แม่เหล็กพื้นผ่านพื้นที่นั้นนั่นเองนะครับ โอเค สองข้อแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ เจ็ดแปด รวบเลยนะครับ ไม่ยาวมาก แต่ว่าก็ใช้ความเข้าใจเอานะครับ